เรื่องนกแสก ขุนอาศัยอยู่กับพ่อแม่ที่ต่างจังหวัด ซึ่งบ้านของเขาห่างไกลตัวเมือง ผู้คนที่นี่ส่วนมากทำนาเป็นอาชีพกันทั้งนั้น รวมถึงบ้านของเขาด้วย พ่อแม่ของขุนเป็นชาวนา หาเงินส่งเสีย จนกระทั่งเขาเรียนจบ หลังจากเรียนจบแล้ว เขาก็รับราชการครู ว่างๆ ถึงจะมาช่วยพ่อกับแม่ทำนา หมู่บ้านที่ขุนอยู่เป็นหมู่บ้านเล็กๆ ผู้คนที่นี่จึงรู้จักกันหมด แล้วก็ไปมาหาสู่กันอย่างสม่ำเสมอ ซึ่งในตอนนั้นมีบ้านหลังหนึ่งเป็นบ้านของผู้หญิงวัยกลางคน ชื่อสี สีอาศัยอยู่คนเดียว เพราะไม่ได้แต่งงาน เธอเป็นคนสุขภาพไม่ดีนัก มักจะป่วยออดๆแอดๆอยู่เสมอ และแม่ของขุนก็มีน้ำใจคอยไปดูแลตามประสาคนบ้านเดียวกัน หลังจากที่แม่ของขุนกลับมาจากบ้านของสี แม่ก็เล่าให้ขุนฟังว่าเมื่อกี้มีนกแสกร้องอยู่เหนือหลังคาบ้านของสี ขนาดแม่ไม่ใช่เจ้าของบ้าน พอได้ยินเสียงนกแสกร้องทักเท่านั้น ก็ยังอดขนลุกไม่ได้ ยิ่งสีป่วยบ่อย แม่ก็เลยเชื่อว่าที่นกแสกมาร้องทัก เพราะสีใกล้ตายแน่ๆ ในตอนนั้นขุนก็ไม่เชื่อ คิดว่าแม่เพ้อเจ้อไปกันใหญ่ เพราะว่าแถวนั้นมีนา มีข้าว นกแสกเลยออกมาหาจับหนูกิน แม่ก็ดันเอาเรื่องเป็นเรื่องตายมาโบ้ยให้นก สองแม่ลูกจึงนั่งเถียงกันเป็นชั่วโมงชั่วโมง จนกระทั่งแยกย้ายกันเข้านอน พอขุนแยกตัวมานอนในห้องของตัวเอง เขาก็หยิบจดหมายราชการฉบับหนึ่งขึ้นมาเปิดอ่าน ซึ่งเป็นจดหมายเรียกตัวเขาไปเกณฑ์ทหาร เพราะที่ผ่านมาเขาขอผ่อนผันเพื่อเรียนให้จบก่อน คราวนี้ถึงเวลาคงต้องไปเสี่ยงดวงแล้วจริงๆ จนเวลาล่วงเลยมาถึงวันอาทิตย์ ซึ่งเป็นวันหยุดสุดสัปดาห์ของข้าราชการครู ขุนก็กะว่าจะนอนตื่นสายสักหน่อย แต่แล้วแม่ของเขาก็มาเคาะประตูเรียกตั้งแต่เช้าตรู่ สุดท้ายเขาเลยจำใจต้องตื่นแล้วไปเปิดประตูให้ แม่บอกว่าให้เขารีบตื่นและไปอาบน้ำแต่งตัว จะได้ไปช่วยจัดงานศพของสี เพราะสีเสียเมื่อคืนนี้ พอขุนได้ยินอย่างนั้น ก็รีบทำตามที่แม่บอก แล้วก็ออกไปช่วยที่งานศพ เพราะการที่สีจากไปก็เหมือนเสียญาติสนิทไปคนหนึ่ง หลังจากจัดงานศพของสีเรียบร้อยแล้ว ไม่กี่วันต่อมา ขุนก็ต้องไปเกณฑ์ทหารตามที่หมายเรียกตัว ส่วนพ่อกับแม่ของเขาก็ทำนารอฟังข่าวอยู่ที่บ้าน ขุนออกเดินทางไปเกณฑ์ทหารตั้งแต่เช้า เพราะสถานที่มันไกลจากบ้านพอสมควร กว่าจะกลับออกมาก็ตะวันตกดินแล้ว พอขุนแจ้งข่าวว่าเขาจับได้ใบแดงพ่อกับแม่ก็แทบจะเป็นลมล้มพับเพราะเป็นห่วงลูกชายแต่จะทำยังไงได้ในเมื่อผลจับออกมาแล้วเขาจึงเข้าไปทำหน้าที่ชายชาติทหารจนครบ1 ปีในช่วงนั้นพ่อกับแม่ของเขาก็นับวันรอคอยลูกชายให้กลับมาทุกวี่ทุกวันมีอยู่วันหนึ่งขุนโทรกลับมาหาพ่อแม่บอกว่าสบายดีไม่ต้องเป็นห่วงทั้งคู่จึงโล่งใจที่ได้ยินเสียงลูกชายสองคนผัวเมียจึงนั่งกินข้าวกันที่หน้าบ้านกับข้าววันนั้นเลยอร่อยเป็นพิเศษเพราะลูกชายโทรมาหาแต่ทั้งคู่ก็มีความสุขได้ไม่นานเพราะจู่ๆก็มีเสียงอัปมงคลดังขึ้นเหนือหลังคาบ้านนกแสกตัวใหญ่บินโฉบเฉี่ยวอยู่เหนือหลังคาบ้านพร้อมกับส่งเสียงหวีดแหลม3 ครั้งก่อนบินไปเกาะที่ชายคาพอสองคนผัวเมียเห็นเข้าจึงพากันหยิบช้อนส้อมขว้างใส่จนนกแสกตัวนั้นบินออกไปคราวที่แล้วนกแสกก็มาร้องทักที่บ้านสีไม่นานสีก็ตายแต่คราวนี้มันมาร้องทักที่บ้านของตัวเองคราวนี้ใครกันจะเป็นผู้จากไปและคนที่น่าเป็นห่วงที่สุดก็คงเป็นขุนที่ปฏิบัติภารกิจอยู่แดนไกลพ่อกับแม่จึงได้พากันสวดมนต์ภาวนาขอให้ลูกชายปลอดภัยทุกค่ำคืน เดือนต่อมาที่กรมทหารก็ได้ปล่อยให้ทหารกลับมาเยี่ยมบ้านได้ขุนจึงโทรมาแจ้งข่าวพ่อกับแม่ว่าเขาจะเดินทางกลับบ้าน ระหว่างทางไปขึ้นบขส.ทุกอย่างก็ดูปกติดีขณะที่เขากำลังจะขึ้นรถขุนก็เดินไปเหยียบอะไรสักอย่างพอเขายกเท้าออกจึงเห็นว่าสิ่งที่เขาเหยียบนั้นคือกับระเบิดขุนรีบกระโดดหนีแต่ว่าระเบิดมันก็ทำการก่อนที่เขาจะหนีไปได้ทันเสียงระเบิดดังสนั่นหวั่นไหวจนหน่วยงานที่เกี่ยวข้องต้องเร่งเดินทางมาตรวจสอบพอทราบว่ามีทหารรายหนึ่งเสียชีวิตเจ้าหน้าที่จึงได้โทรไปแจ้งข่าวร้ายกับพ่อแม่ของเขาพ่อกับแม่ของขุนจึงนั่งทรุดกอดคอกันร้องไห้อยู่ในครัวกับข้าวที่เตรียมไว้มากมายเพิ่งทำเสร็จร้อนๆเพื่อเตรียมรอรับลูกชายกลับบ้านจนกับข้าวกลายเป็นเย็นชืดสองผัวเมียก็ยังไม่เลิกร้องไห้เหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นถึง2 ครั้ง2 คราจึงยืนยันได้อย่างชัดเจนว่านกแสกร้องทักมักจะมีคนตายอย่างที่เขาร่ำลือกันจริงๆ